วันนี้อารมณ์ดีนะคะ วันนี้อารมณ์ดี หมุนตัวเลยจ้ะ พุ้นน่ะ พากันแล่นเล่นจ้ะ อิแม่พาลุยสวัสดีค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นออกกำลังกายจ้ะ พุ้นน่ะ เพิ่นแล่นเล่นจ้ะมื้อนี้ อารมณ์ดี ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 จ้ะ บ่าย 3 กว่าๆ อุ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นแล่นค่ะ ออกกำลังกายเหรอคะ อุ้ย เหมือนลำแพนเลยตัวนั้น ดูนะ เอ้ย เออ ใช่ ลำแพนหรือเปล่า เด็กน้อยอารมณ์ดีขนาดเลยจ้ะมื้อนี้ แล่นเล่นกัน อื้อหือ สวยงามมาก พุ้น เด็กน้อยแล่นเล่น ตัวใหญ่ก็ฮอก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 ใส่พุ้นน่ะ หมุนให้ดูหน่อยสิ หมุน เออ หมุน อ่ะ หมุนให้แม่ดูก่อน เออ นู่นน่ะ อ่ะ ลำแพนด้วย ลำแพนด้วย หมุนด้วย โอ้ย สวยมากเลย เวลาเฮาเลี้ยง เฮาต้องมีพื้นที่ให้เพิ่นได้แล่นเล่นนำเด้อค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ลำแพนค่ะ โอ้โห แม่จะตั้งชื่อให้แล้วนะ เด็กๆ นี่ ผู้ชายนี่ ตัวผู้นี่แม่จะตั้งชื่อว่าพารวย แต่ตัวผู้สาวสองคน ผู้สาวน้อยนี่แม่จะตั้งชื่อว่า มานีกับชูใจ ชอบไหม นี่ นี่ค่ะ เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง อ่ะ วิ่งอีก วิ่งอีก อ่ะ วิ่งอีก อ่ะ หมุนให้แม่ดูหน่อย หมุนก่อน อ่ะ วิ่ง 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 หมุนก่อน หมุนก่อน โอ้ เพิ่นดีใจ นี่ สองตัวนี้จะชื่อมานีกับชูใจ ตัวนี้ชื่อพารวยจ้ะ เอ้า สิไปกัดน้องจังใด นำโชค หืม จะไปกัดน้องทำไม หืม โอ้ กินอาหารหมดเลย ตัวโต ตัวเล็กก็หมดเกลี้ยง เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยหรือยัง มื้อนี้ก็มาจอบบ่าย 3 ปลายคือเก่าจ้ะ มาจอบคุณลำยองออกไข่ ใช่ไหม พารวย ใช่ไหมคะ พารวย อันนี้คือผมชื่อพารวยครับ เนี่ย สองสาวนี่ชื่อมานีกับชูใจดีกว่าเนาะ แม่ชอบชื่อนี้ อาหารมาดู หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงอีหลีพี่น้อง น้ำก็หมด อาหารก็หมด ของตัวใหญ่นี่ อาหารเหลือนิดหน่อย น้ำก็เหลือนิดหน่อย ว้าย เป็นยังไง จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างถังก่อนนะพี่น้อง ล้างกะละมังให้เด็กน้อยก่อน กินขนอีกละ ลักเบิ่งเพิ่นกินขนก่อน นี่ เอ้ย อย่ามาจิกแม่ ไปล้างถังก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างถังเรียบร้อยแล้วนะคะ จ้ะ สะอาดสะอ้านนะคะ ก่อนให้อาหารจ้ะ บางอย่างนี่ล้างถังใส่ถุงมือ สีส้ม เพิ่นก็อยากจิกถุงมือแม่ แต่ว่าก็ต้องคอยเว้านำเพิ่นเด้อค่ะ โอ้ย แม่ขอล้างถังให้สะอาดหน่อย พอมายามมื้อเช้าบ่ได้ค่ะ ล้างอยู่นี่บ่ได้เลย ได้ไปล้างอยู่พุ้น จิกอีพ่อ นี่ ล้างถังสะอาดเรียบร้อยหมดซุใบเลยจ้ะ เฮาก็เตรียมจะไปเอาน้ำกับอาหารมาให้แล้วค่ะ เฮ้ เพิ่นอยากแล้ว อยากแฮงแล้ว อยากแฮงแล้ว แม่ใส่กินน้ำก่อนดอก แม่ยังสิบ่ได้เอาอาหารให้ดอก มันร้อน กินน้ำก่อนเนาะ โอเคไหม กินน้ำไปก่อนเลย ตอนนี้อีแม่ก็ให้น้ำนะคะ ตักแต่น้ำมาให้เพิ่นกินน้ำก่อน ยังบ่ทันได้ให้อาหารจ้ะ ตัวเล็กนี้สามตัวก็ให้น้ำสามกะละมังจ้ะ ตัวโตนะคะ คุณลำยองกับคุณนำโชคนะคะ ก็ให้น้ำไปสองกะละมังจ้ะ ให้น้ำเรียบร้อย แต่ว่าเหลืออาหาร มื้อนี้ก็เป็นอากาศดีค่ะ บ่ค่อยมีแดดปานใด เบิ่งเพิ่นกิน จิกกินขนเจ้าของ วันนี้จะออกไข่ไหมคุณลำยอง หึ จะออกไหมคะ ออกไหม เหงาไหม อยู่สองคนเหงาไหม ฮะ เหงาไหม เด็กน้อยเล่นน้ำ กินอาหารตอนนี้เลยไหม กินไหม แม่ให้อาหาร เหงาไหม ตัวใหญ่สองตัว ฮะ อัปเดตให้ฟังเลยเด้อค่ะพี่น้อง คุณลำไยหายไปไหน คุณลำไยได้จากเราไปแล้วนะคะ คุณลำไย ตัวใหญ่เลยค่ะ แม่พันธุ์อายุ 5 ปีค่ะ 5 ปีเข้า 6 ปีค่ะ ก็คือว่าเพิ่นกินลวดจ้ะ เพิ่นกินลวดเข้าไปในกระเพาะ แล้วก็เฮ็ดให้เป็นแผล ตายภายใน 2 มื้อเลยค่ะ แต่อีตนซาดคัก เทิงคุณย่า เทิงคุณปู่ เทิงอีพ่ออีแม่ เอื้อยโมโมโนริ ใบบัว น้องชาน เศร้ากันค่ะ 2 วันเท่านั้นนะคะ ก็คือเสียชีวิตเลยค่ะ บัดนี้เฮาก็อยากฮู้เนาะ เพราะว่า 2 มื้อแล้วก็ตาย เฮาก็เลยไปผ่าเบิ่งค่ะ ในท้องเพิ่นมีลวด แล้วก็เฮ็ดให้มีแผลในกระเพาะค่ะ บัดทีนี้ คันสมมุติว่าคือจั่งว่าแผลภายนอกนี่มันใหญ่ปานใดก็ซ่างจ้ะ คือจั่งพารวยหลุดออกมาจ้ะ หลุดออกมาอยู่โตใหญ่เพิ่นตีเอา ขนาดแผลเป็นรูเลยค่ะ หนังอะเป็นรู 2 มื้อจอดกันเลยค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ถ้าเป็นแผลภายนอกนี่รักษาได้ แต่ว่าถ้าเป็นแผลในกระเพาะเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ แล้วก็มีอีกข้อสังเกตหนึ่ง คันนกเฮาคอตกนี่ค่ะ คอตกคือคอลงพื้นเลยนี่จ้ะ บ่ชูคอเลยนี่ แสดงว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่รอดค่ะพี่น้อง บ่รอดเลย แต่ถ้าเป็นแผลอยู่ภายนอกนี่ แป๊บเดียวแผลเขาจะสมานกันเลย โอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ มาเยี่ยวใส่แม่เบิ่งดู พุ้นน่ะ ป๊าด หำบักใกล้ๆ เลย โอ้ นำโชคเอ้ย ค่ะ คุณลำไยก็เลยไปแล้วจ้ะ ก็เลยเหลือแต่คุณลำยองกับคุณนำโชคค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาจ้ะ คิดฮอดอยู่เด้อ อีหล่าลำไยเอ้ย เฮาก็สิดูแลให้ดีที่สุด ลวดตะปู สกรูน็อต ห้ามเลยค่ะ ห้ามให้มีในนี่เลยเด้อค่ะ ในสวนเฮาต้องเบิ่งสังเกตดีๆค่ะ ขนาดเก็บดีแล้วเด้นี่ค่ะ ยังเล็ดลอดได้นะจ๊ะ เป็นยังไงคะ คุณพารวย อันนี้มานีกับชูใจนะคะ โอ้ คือสิอยากอาหารละ แม่ผสมอาหารให้ก่อน เนาะ อีหละ ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเล็กให้ไป 3 กะละมัง แซ่บบอ มานี ชูใจ พารวย กะละมังที่ 3 จ้ะ ตัวใหญ่ก็ให้ไป 2 กะละมัง นำโชคเป็นยังไง อร่อยไหม คุณลำไยกินเยอะๆนะคะ เราออกไข่ให้แม่เด้อ เอาไปยังเบ่งสั่น โอ้ อาหารเขาดัง เขาหลอดลม เออ อย่ากินไวไหลไหมล่ะ กินน้ำใส่น้ำแน่นี่ น้ำอยู่นี่นะ อันนี้คุณนำโชคค่ะ อากาศเย็นสบาย เบิ่งลมปิวขนเพิ่นค่ะ เย็นสบายวันนี้ กินแม่ ฟังแม่บอกให้หยัง กินโลด ขอจับขาหน่อย แซ่บเด้หั่น แม่นบ่ กินน้ำใส่น้ำแน่เด้ โตใหญ่บ่ค่อยกินน้ำจ้ะพี่น้อง บ่คือแก๊งวัยรุ่น แก๊งวัยรุ่นนี่เว้ย จักน้ำจักอาหาร ลักจับขาอ่อนก่อน ขี้แพงคิงจับก็บ่ได้ มื้อนี้อีแม่ก็มาให้อาหารเช่นเคยนะคะ พ่อไปทำงาน ต้องไปญาติกันกิน มีตั้งหลายกะละมังเนาะ เด้ คันหมู่เขาจะมากินทางนี้ โตเพิ่นอวยมากินทางนี้นำ ว้าย ลักเบิ่ง ลักเบิ่งใต้ปีก โอ้ วันนี้อากาศเย็นสบายดี กินน้ำใส่ด้วยสิ หนูน้ำน่ะ พาลักเข้าไปจับขาคุณนำโชค จับขาหน่อย เอากิน กิน บ่กวนละ อันนี้พ่อพันธุ์จ้ะ 6 ปี ผสมเลยเด้ค่ะ ปากเพิ่นก็เริ่มแดง หน้าแข้งก็เริ่มแดง ตัวใหญ่นี่กินอาหารเรียบร้อยจ้ะ มาเบิ่งแก๊งวัยรุ่นบาดทีนี่พุ้น เอาฮอดคอจุ่มลงไปในน้ำพุ้นน่ะ น้ำเปียกฮอดคอลงไปเลย มีสามกะละมังเด้จ้ะ นี่ อันนี้อีกกะละมังหนึ่ง พุ้นอีกกะละมังหนึ่ง บ่กินค่ะ ญาติกัน ญาติกันกินค่อยแซ่บเนาะ พารวย พุ้น เอ้ย เบิ่งคออยู่ในน้ำโลดพี่น้อง แต่ว่าใหญ่ไวอีหลีจ้ะ ใหญ่เร็ว เด็กน้อยส่ำนี่ อู้ย เบิ่งน้ำเปียกคอ รุ่นใหญ่ ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ กินน้ำด้วยหน่อย ลักถ่ายเบิ่งขาเพิ่น อย่าจิกหัวแม่เด้อล่ะ <laughs> เออ จ้า ฝากติดตามนำแหน่เด้อจ้า ช่องอีแม่พาลุยจ้า ก็สิถ่ายให้เบิ่งค่ะ ว่าพัฒนาการของนกเป็นจั่งใด ต่อไปเฮาก็สิฟักไข่เลยเด้ค่ะ เฮาสิได้ลูกนกฟาร์มของเฮาเองแล้วค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ประเสริฐออสตริชปักคาดฟาร์มจ้า